ผมว่าเต้นหนักกว่า เพราะว่าเพราะว่าเพราะส่วนตัวผมผมชอบเตะบอลอยู่แล้วไงครับเลยคิดว่าการเตะบอลเป็นการแบบมาผ่อนคลายมากกว่าไม่ไม่ได้แบบมาฝึกหนักๆอะไรครับ
ต้องเต้นเยอะขนาดไหนคะ
ก็ที่เต้นเลยก็มีประมาณ สองถึงสาม เพลงครับยังไงก็ฝากคอยติดตามครับ
อ่า
มีความกังวลไหมนอนไม่หลับบ้างไหมเพราะคนอื่นก็คือปีแรกที่จะนอนไม่หลับ
ตื่นเต้น
หลับครับหลับสบายครับ หลับสบายเลยครับผมเพราะว่าไอไอการโชว์ครั้งนี้เราแบบมีเพื่อนๆด้วยไงครับผมเราอุ่นคนเดียวเราไม่ได้โชว์คนเดียวเราก็เลยแบบรู้สึกอุ่นใจมีเพื่อนๆด้วยครับ
อ่าวันนี้แฟนๆมาให้กำลังใจเต็มสแตนเลยค่ะ
ใช่ครับผมก็แฟนคลับก็มาเจอกันในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆยังไงก็สู้ๆหน่อยนะครับทุกคนอากาศอาจจะร้อนหน่อยนะครับ
อัดฉีดแฟนคลับยังไงไปแล้วบ้างคะ
อาชีพไม่มีเลย
ส่งใจไปอย่างเดียว
ใช่ครับผมส่งใจให้แฟนคลับครับผมสู้ๆครับ
เห็นแดดด้านนอกเป็นยังไงบ้างตัวเราแบบขยับเลยไหม
ขนาดผมอยู่ข้างในผมยังร้อนเลยครับผม
เออ
ก็อยากให้ทุกคนสู้ๆนั่นแหละครับผมอาจจะร้อนนิดนึงครับ
วันนี้อยากจะสักกี่ประตูดีคะ
เอาหนึ่งลูกก่อนแล้วนะครับผมถ้ามีหนึ่งลูกค่อยค่อยไปลูกสองครับ
เอ่อถ้าได้แล้วจะทำอะไรไหม
มีครับมีท่าพิวมีท่าดีใจแล้วครับผมอยากอยากรอติดตามรอติดตามดีกว่าครับ
จะได้เห็นไหมอ่ะจะต้องได้เห็นนะ
ถ้ายิงนะครับถ้ายิงก็ได้เห็นกันแน่